วันนี้มีเรื่องตื่นเต้น หาเล่นสนได้อีกหนึ่งวัน เดี๋ยวพาไปเดิน ในสวนเรียน แต่ว่าเพิ่งปลูกตอนหนึ่งไม่ใหญ่ทีมาไปแลกันเนาะ ว่าป้าไปสนในไร วันทำได้เรื่อง สวนเล็ก เพิ่งปลูกไม่ได้ปีที่ ชาวแก๊งก็รออยู่แล้ว อุปกรณ์ก็พร้อมแล้ว สมาชิกชาวแก๊งสองคน ห้าเรื่องนึกไปวันวัน สำเร็จไปแล้วหนึ่ง
คอนเทนต์นะครับคอนเทนต์หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มปลาได้นะปลาอะไรนะสิ ปลาลาดเด้อ ปลาลาดนะ ไม่ใช่ปลาซูเปอร์มาร์เก็ตนะนี่คือต้องไปลาด
ต้องไปลาด
เอาในเป็นคอนเทนต์ที่สนุกสนานเลยนะ ว้าว
เอ้ยหนึ่งแต้มสวยๆบอกกับพี่อ้อย
เพื่อนตกไม่ใช่ตกเองหนึ่งแต้มนะสิ คนอื่นได้แต่เราไม่ได้นี่มันเป็นความ จะว่าโชคดีที่ตกไม่ได้หรือว่ายังไงกันแน่หรือว่า โชคไม่ดีที่ตกไม่ได้ ไม่น่าจะเกี่ยวนะ อะไรไร้ฝีมือ
ไม่รู้ทำหรือได้แค่ยบแล เข้าแค่ ก็ไม่กล้า
เยอะแล้วเอ้ ยตัวใหญ่ด้วยดู
ทำได้รับ ยักษ์
ต่อกันแค่นี้ได้6ตัว
พอก่อน ฉลาดล้วนๆ เออ สามม้วนเออจะฉลาดมันคงไม่จริง